ก็มาเปิดผ้าสแลมออก แล้วลูกสาวเขาอะตัวเล็กๆเขาในความที่แบบว่า แม่นอนกับแม่ทั้งคืนเขาก็วิ่งมาหาแม่เขาเปิดผ้าออกเขาเรียกแม่แม่ แล้วคือไม่ไม่อะไรแล้วหนูก็เรียกหนูก็ปลุก คือไม่รู้สึกตัวแล้ว ลูกเขาก็ถามว่าแม่ตายแล้วใช่ไหมหนูก็สงสารตาม
จะดันนะครับจะดันเสียงนะ
ซื้อน้ำไม่กินเลยนะ คล้ายๆที่เป็นร่ม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มผมรบกวนให้คนละขับเอาไปจะไปสู่ผมไปให้หมอลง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 
เออก็ใส่เสื้อมันเองนะ
ครับพี่น้อง เอาไปจอดไปโฮมไป แดดเบิดมือได้ค่ะ เออสิ่งที่ผมบอกอยู่กันเอาไปเด้อต่อประสานอย่าง บัตรเบิด ต้องขับไปดอกมัน ไกลอยู่เลยครับ
โอ้ไปแค่ฝนอะ ฝนเป็นจังไง โอ้ ไม่หรอก
พอดีเลยผมก็ได้แบบ ไปหมอเข้ากันหมอเข้ากัน เกิดอีกคือก็
ไปเลยหมด
เพิ่งจะไปโรงพยาบาลก่อนเขาไปทากันอยู่โรงพยาบาลว่าก็เพิ่งจะไปชันสูตรเบื้องต้น
ผมมีตัวว่างอยู่ ไปโง่เนาะ
มาหกทุ่มกับวิได้ปลุก
หืมคิดว่าแบบเขามาหาเดี๋ยวไม่มีน้ำเดี๋ยว
คือนั่นไหนคือโทรหาเอ้ยแบบมีติดแล้วเป็นยังคือมี
ติด
ติด
รับ
อยู่บ่รับ
เพราะว่าอันนี้นะเขาเคยคุยเดี๋ยว
โอ้
คิดว่าเขามาอยู่น้ำเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวอยู่น้ำเดียวบอนะ
เขา
มันเนี่ยตอนมาเอาร่างก็เห็นหมาเห่าอยู่พู้นก็คิดว่าเออเขาอาจจะแบบย้านเห็นบ่เขาก็เลยแล่นไปเอ้ยน่ะคุมโปงอยู่คือว่านอนเอาผ้าคลุม
เออ อ๋อคือแนวนี้
แม่ก็เลยเอาร่างขึ้นแล้วก็ไปเลยกับแม่น่ะมีได้ปลุกเข้ามาตอนตอนน่ะมาเปิดผ้าเบิ่งมันตามมันก็มาแล่นไปหาแม่มันมันว่ามีได้นอนนำเบิดคืนเนาะมันก็ลุกขึ้นห้อง
อืมเปิดไฟอยู่บ่เนี่ย
มีได้เปิด ก็เอาอันนี้ปิดไว้แต่แต่มาฮ้องแม่เนาะมันเอาเปิดผ้าเอาน่ะ เอาแบบผังมือได้ไหม
ก็ไม่รู้แล้วแต่ศาลนะแล้วแต่ศาล สงสัยคือแกจะมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้แหละที่เป็น ทีนี้เก็บของอะไรเสร็จเขาก็เลยกลับกลับ น้องสาวกลับอันนี้ก็พี่พี่สาวนี่ก็เอามอเตอร์ไซค์หันหน้ามานู้นแล้วออกไปถนนแล้วก็นึกว่าพี่สาวจะตามกลับไปด้วยแล้วก็กลับบ้านโป่งแดง กลับบ้านโป่งแดงทีนี้ปรากฏว่า พี่สาว ไม่ได้กลับก็โทรติดต่อติดต่อไม่ได้ แล้วก็มาดูตอนเช้ามาเจอ แต่ว่าตอนกลางวันอ่ะตอนหัวเย็นอ่ะตอนตอนหัวค่ำอ่ะมีคนเห็นผู้ชายคนนี้อ่า ที่ว่าเคยเป็น เคยคบกันมาก่อน
อ๋อ
ผู้หญิงสามสิบสามปีเดี๋ยวผมส่งให้ ทนายมันเนาะ
เหตุ เหตุเกิดประมาณกี่โมงครับ
น่าจะประมาณเหตุเกิดนี่ก็น่าจะประมาณทุ่มกว่า